นะครับในสหรัฐอเมริกาเองการเหยียดสีผิวการกราดยิงกำลังเกิดขึ้นอย่างหนักและยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก่อนหน้านี้ในขณะที่จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีของโจไบเดนในขณะที่มีการประชุมสภา นะครับคนสหรัฐอเมริกาที่อยู่ฝั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บุกเข้าไปในสภา นะครับเจ้าที่ของสหรัฐอเมริกาก็ยิงคนของทรัมป์นั้นถึงขั้นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากใช้ปืนยิงจริงๆผู้หญิงเสียชีวิตด้วย นะครับทำให้โหมกระพือการต่อต้านโจไบเดนนั้นมากขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ลำบากต่างประเทศก็ลำบากในตะวันออกกลาง ตอนนี้สหรัฐอเมริกามีอิทธิพลก็จริงแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากโควิดก็ยังไม่จบในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ นะครับในเรื่องของพม่า การไป sanction คนใกล้ชิดมินออนไลน์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นคนใกล้ชิดมินออนไลน์ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม ไม่ได้ทำให้มินออนไลน์เดือดร้อนมินออนไลน์ยังคงเดินหน้ากวาดล้างคนในพม่าต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องราวของการต่างประเทศน่าสนใจโดยเฉพาะเหตุการณ์ในพม่า ในเชิงปรากฏการณ์นะครับม็อบพม่าก็ชวนบีบแตรไล่เผด็จการนะครับด้าน เพื่อนบ้านเอเชียเดินเกมการทูตรอบใหม่ นะครับชาวพม่าทำการบีบแตรนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับในรอบหนึ่งเดือนประท้วงใหญ่ต่อต้านการยึดอำนาจ ขณะที่เพื่อนบ้านชาวเอเชียพยายามผลักดันมาตรการทางการทูตนะครับเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ อีกครั้งนะครับด้านรัฐมนตรีของเยอรมนีระบุ จำนวนผู้ประท้วงที่ถูกกองทัพพม่าเข่นฆ่า ถึงระดับที่ยอมรับไม่ได้ และ อี ยู เตรียมจะประกาศ sanction สิบเอ็ด คนที่เกี่ยวกับการยึดอำนาจภายในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับในขณะที่ทาง สหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็มีการ sanction นะครับคว่ำบาตร นะครับพม่าแล้วก็ผบตรพม่า นะแล้วก็กองทหารสุดโหด เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการนองเลือด ผู้ชุมนุมประท้วงต้านการรัฐประหาร กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นะครับยืนยันการคว่ำบาตรสองสมาชิกคณะรัฐประหารของพม่า นะครับในนั้นก็รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจและ ทหารสองกองพลนะครับในความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปราบปรามการนองเลือดประท้วง ต่อต้านการยึดอำนาจท่ามกลางคำเตือนของวอชิงตันว่ามาตรการเพิ่มเติมอาจจะมีตามมาอีก นะครับเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันนั้นเพิ่งเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกามาหมาดๆมีการยิงผู้ชุมนุมนั้นเสียชีวิตไปถึงห้ารายและก็ได้รับบาดเจ็บไปจำนวนมาก แต่ไม่มีประเทศใดฮะเข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับกิจการภายในหลังจากที่ฝั่งเจ้าที่ยิงคนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะเสียชีวิตกลางสภาถึงห้าคนเลยทีเดียว ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันคงที่ทองคำนะฮะลงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกแม้ตัวเลขการขายบ้าน น่าผิดหวังก็ตาม นะครับราคาน้ำมันทรงตัวฮะ ความหวังอุปสงค์การฟื้นตัวในปีนี้นะครับส่วน ชะลอแรงเทขายช่วยชะลอแรงเทขายนะครับแต่ยังคงอยู่ภายใต้การกดดันของ การล็อกดาวน์รอบใหม่ ในยุโรปส่วน Wall Street ปิดบวกหลังผลตอบแทน พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ปรับลด การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นฉุดให้ทองคำปรับลงเล็กน้อยนี่คือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับในขณะที่โจไบเดนก็ปรากฏว่าครั้งแรกของโจไบเดนสหรัฐอเมริกามีการจับมือการคว่ำบาตรจีน โทษฐานละเมิดสิทธิมนุษยชนอุยกูร์นะครับ สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรนะครับและแคนาดาประกาศคว่ำบาตรเจ้าที่จีน นะครับโทษฐานละเมิดสิทธิมนุษยชนในซินเจียง นับเป็นการเคลื่อนไหวเล่นงานปักกิ่งร่วมกันกับของตะวันตกเป็นครั้งแรกภายใต้สมัยของประธานาธิบดีโจไบเดน ปักกิ่งทำการโต้กลับทันทีด้วยการมาตรการการลงโทษต่างๆนานากับ อี ยู เหมือนมีขอบเขตกว้างขวางเพิ่มขึ้นในนั้นก็รวมถึงบรรดาสมาชิกสภายุโรปนะครับผู้แทนการทูตและครอบครัวรวมถึงสถาบันต่างๆโดยห้ามธุรกิจบุคคลเหล่านี้ทำการค้ากับจีน บรรดารัฐบาล ชาติตะวันตกกำลังหาทางให้จีนรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ กักชาว มุสลิมอุยกูร์ตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับ ดินแดนที่สหรัฐบอกว่าจีนกำลังล่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างไรก็ตามปักกิ่งปฏิเสธข้อกล่าวหา เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งหมดน่าสนใจ นะครับในขณะที่ มีการเย้ยเจ้าที่เกิดขึ้นนะครับคนกว่า หกพัน เมินโควิด สิบเก้า ไม่สวมหน้ากาก นะครับปิดถนนจัดปาร์ตี้ผิดกฎหมาย ในฝรั่งเศส นะครับคนไม่สวมหน้ากากกว่า หกพันห้าร้อย คน นะครับได้ร่วมปาร์ตี้ผิดกฎหมายซึ่งจัดขึ้นบนท้องถนนแห่งหนึ่งในเมืองมาร์เซย์นะครับทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส นะครับ มาตรการ สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กระตุ้นให้ทางเจ้าที่ต้องเข้าทำการสลายการชุมนุม นะครับในขณะที่ ยู เอ็น ก็มีการกังวลนะ เกี่ยวกับความรุนแรงกระแสความเกลียดชังในเอเชียที่กำลังขยายตัวกว้างจนเป็นที่มาของการเกิดเหตุกราดยิงในสหรัฐอเมริกา นะครับเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาติ แสดงความกังวลเกี่ยวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่มีมากขึ้นของคนเอเชียสายเชื้อสายอเมริกันทั่วโลกนะระหว่าง วิกฤตโควิด สิบเก้า ท่ามกลางการเคลื่อนไหวที่มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ประชาชนชุมนุมใน แอตแลนตาและอีกหลายเมืองในสหรัฐอเมริกาแสดงพลังสนับสนุนอเมริกันชนเชื้อสายเอเชียนะครับ หลังเกิดเหตุกราดยิงที่สปาท้องถิ่นสามแห่งในเมืองดังกล่าวนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งเช่นกันนะครับในขณะที่เยอรมนีก็ นะครับ หลายหมื่นแห่ไปว่ายน้ำอาบแดด ปรากฏว่าต่อช่วงแสงอาทิตย์กำลังมานะฮะที่บริเวณสาบทะเลสาบมายอร์กาของสเปน นะครับแต่คนสเปนิชอดโดนล็อกดาวน์ นะครับนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนี นะครับในหน้าสวมหน้ากากอนามัยหลายหมื่นคนจับเครื่องบินแห่กันไปที่เกาะมายอร์กานะครับดินแดน กระทิงดุ หลังมีประกาศออกจากรัฐบาลเยอรมนีเมื่อสองสัปดาห์นะครับต้นเดือนที่แล้วนะครับมีการยกเลิกข้อบังคับด้วยว่าการกักโรค ผู้ที่เดินทางมาจาก มายอร์กาเกาะใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะเบลีแอริกนะครับประเทศสเปนเนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเฉลี่ยต่อวันในรอบสัปดาห์ ที่สองของเดือนมีนาคมนะครับสามารถลดอยู่ที่สิบเก้าราย ต่อประชากร หนึ่งแสน รายต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยที่ตั้งไว้เกินห้าสิบรายต่อประชากร หนึ่งแสน รายนะครับก็แห่กันไปตอนนี้ เรื่องของการเหยียด เชื้อชาตินะครับปรากฏว่าช็อกวัยรุ่นสาว เอเชีย เจอฝรั่งฉี่นะฮะฉี่ใส่บนรถไฟใต้ดินท่ามกลางกระแสการเหยียดเชื้อชาติในสหรัฐอเมริกา นะครับชายคนหนึ่งก่อเหตุฉี่ใส่ผู้หญิงชาวเอเชียนะครับบนขบวนรถไฟ ที่กำลังมุ่งหน้าสู่เขตควีน ของรัฐนิวยอร์กนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของตำรวจเหตุอันน่าสะอิดสะเอียนเกิดขึ้นท่ามกลางความรุนแรงต่อต้านคนเอเชียที่เพิ่มขึ้น ในสหรัฐอเมริกา นะครับก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะสหรัฐอเมริกาก็มีการเหยียดสีผิวอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนกับประเทศอื่นแต่ในสหรัฐอเมริกากำลังมีปัญหาอย่างหนักเลย ในขณะที่เครื่องบินขับไล่ของไต้หวันก็ปรากฏว่าพุ่งชนกันกลางอากาศนักบินก็เสียชีวิตไปหนึ่งรายสูญหายไปหนึ่งราย นะครับกองทัพอากาศไต้หวันสั่งระงับการฝึกเครื่องบินทหารทั้งหมดหลังเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่สองลำพุ่งชนกันกลางอากาศ จนเป็นเหตุให้นักบินเสียชีวิตหนึ่งนาย นะครับสูญหายอีกหนึ่ง นะครับการประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นจาก เอฟ ห้า อี ชนิดที่นั่งเดียวสูญหายไปจากจอเรดาร์ ในเวลา สิบห้านาฬิกา ขณะอยู่ห่างจากชายฝั่งเขต ผิงตงทางตอนใต้ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร ก่อนหน้านั้นราว สามสิบ นาทีนะครับเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ทั้งหมด สี่ ลำได้ออกไปปฏิบัติภารกิจฝึกซ้อม กระทั่งเป็นเหตุให้ไม่คาดฝันนะ ระหว่างการแปรขบวนที่มีความสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตนะก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่มีเหตุกราดยิงในซุปเปอร์มาร์เก็ตใน โคโลราโด นะครับตายเกลื่อนสิบศพ รวมตำรวจอีกหนึ่งนาย เกิดเหตุกราดยิงในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในเมืองโพสเดอร์ในรัฐ โคโลราโดของสหรัฐอเมริกา นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบรายหนึ่งในนั้นก็เป็นตำรวจประจำการเพื่อพยายามเข้าไประงับเหตุการณ์ ผู้ต้องสงสัยได้รับบาดเจ็บถูกควบคุมตัวไว้เป็นที่เรียบร้อย ขณะเกิดเหตุเป็นร้านอาหาร King Soopers นะครับในย่านเทเบิลเมซ่าของ โบลเดอร์นะครับซึ่งอยู่ห่างจากเดนเวอร์ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรโดยตำรวจไม่เปิดเผยรายละเอียดของเหตุการณ์และยังไม่ทราบแรงจูงใจของคนร้าย นะครับผู้บัญชาการตำรวจในเมืองโมเดอร์ยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิต สิบ ศพ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับก็เป็นตำรวจวัย ห้าสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นคนแรกที่เดินทางไปถึงถึงจุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดเพียงราวประมาณ สอง ไมล์เท่านั้น นะครับเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดที่ค่ายมุสลิมโรฮิงญาไฟไหม้ค่ายผู้ลี้ภัยมุสลิมโรฮิงญาในบังกลาเทศ คนหนึ่งเสนออพยพหนีตายฮะ ขอไปฮะครึ่งแสนอพยพหนีตาย ดับไม่ต่ำกว่าเจ็ดศพ เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ฮะ ภายในค่ายผู้ลี้ภัยโรฮิงญาในบังกลาเทศ นะครับทำให้ชาวมุสลิมโรฮิงญากว่า ห้าหมื่น คนต้องพากันอพยพหนีตาย ขณะที่เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยเจ็ดคน ชาวโรฮิงญาเกือบหนึ่งล้านคนนะครับได้อพยพหนีจากการกวาดล้างของพม่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาท่ามกลาง ดินแดนที่อยู่ภายใต้ผู้ลี้ภัยในเขต คอกนะครับบาซาทางตอนใต้ของบังกลาเทศสำหรับการเกิดเหตุครั้งไหม้เพลิงไหม้ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สาม ในรอบสี่วันนะครับเจ้าที่ระบุว่าการเกิดเหตุครั้งใหญ่ที่สุดนะครับภายในแคมป์แห่งหนึ่งทั้งหมดสามสิบสี่แคมป์ก่อนจะลุกลามไปยังแคมป์อื่นๆบนพื้นที่ราวประมาณสามสิบสองตารางกิโลเมตรนะครับจนทำให้มีผู้ลี้ภัยต้องเก็บของหนีตายกันอย่างเจ้าละวัน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ของโลกตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงมีปัญหาในเรื่องของประเทศตัวเอง การเหยียดสีผิวนะครับการกราดยิง นะครับกำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็ยังคงกดดัน จีนโดยอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับอ้างเรื่องของประชาธิปไตย หลักนี้ที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ก็กำลังเป็นปฏิกิริยาเชิงต่อต้านที่จะเล่นงานประเทศจีนในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับขณะเดียวกันสถานการณ์โดยรวมในพม่า สหรัฐก็คว่ำบาตรพม่า นะครับคว่ำบาตรตำรวจคว่ำบาตรเจ้าที่พม่า ที่ผ่านมาก็คว่ำไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้วคราวนี้ก็คว่ำอีกก็คว่ำอะไรไม่ได้ นะครับในสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะไปกดดันดันเรื่องของการเหยียดสีผิวแต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็ยังไม่สามารถ นะฮะจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนของประเทศตัวเองได้ งานสังเคราะห์แล้วฮะ ที่เรียกว่าการดำเนินการในหน้าปัจจุบันเรื่องของการ sanction จีนนะครับเรื่องอ้างสิทธิมนุษยชน เรื่องของอุยกูร์ที่สินเจียง หลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกและปกครอง การแบ่งแยกและปกครองที่สินเจียงนั้นมีผลกระทบต่อจีนหรือไม่ไม่มีผลกระทบอะไรฮะไม่สามารถทำอะไรต่อจีนได้ ในยุคประธานาธิบดีโจไบเดน เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาก็กลับมาเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปอีกครั้ง นะครับแล้วก็มาตรการที่เขาเดินเรื่องของ democracy เรียกร้องให้ประเทศอื่นต้องเป็นประชาธิปไตยเหมือนเขา และอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเหตุจุดอ่อนของแต่ละประเทศเข้าทำการโจมตีและให้การสนับสนุนกลุ่ม เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนที่เขาจ่ายเงินให้เพื่อทำการออกแถลงการกดดันต่อต้านและให้ข้อมูล sanction สิ่งนี้เรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม นะครับในสหรัฐอเมริกาเองการเหยียดสีผิวการกราดยิงกำลังเกิดขึ้นอย่างหนักและยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก่อนหน้านี้ในขณะที่จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีของโจไบเดนในขณะที่มีการประชุมสภา นะครับคนสหรัฐอเมริกาที่อยู่ฝั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บุกเข้าไปในสภา นะครับเจ้าที่ของสหรัฐอเมริกาก็ยิงคนของทรัมป์นั้นถึงขั้นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมากใช้ว่าปืนยิงจริงๆผู้หญิงเสียชีวิตด้วย นะครับทำให้โหมกระพือการต่อต้านโจไบเดนนั้นมากขึ้นในสหรัฐอเมริกาก็ลำบากต่างประเทศก็ลำบากในตะวันออกกลาง ตอนนี้สหรัฐอเมริกามีอิทธิพลก็จริงแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากโควิดก็ยังไม่จบในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ นะครับในเรื่องของพม่า การไป sanction คนใกล้ชิดมินออนไลน์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เป็นคนใกล้ชิดมินออนไลน์ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม ไม่ได้ทำให้มินออนไลน์เดือดร้อนมินออนไลน์ยังคงเดินหน้ากวาดล้างคนในพม่าต่อไป นะครับและกวาดล้างอย่างต่อเนื่องการทำสงครามที่กดดันกลุ่มกะเหรี่ยงก็เกิดขึ้นถึงแม้ว่าทหารพม่าจะถอยมาเป็นหลัก นะถอยเพื่อรุกกดดันไม่ให้กะเหรี่ยงเข้ามาทำการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธนะเพื่อรบกับทหารพม่ากลางเมืองเตปิดอนี่คือกลยุทธ์ของเขาบางคนโอ้ยทหารกะเหรี่ยงแพ้แล้วทหารพม่าโดน มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับ ตอนนี้พวกเราคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์ในพม่าเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนเพราะเหตุการณ์ในพม่ามันมาจากการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์การชุมนุมโดยสงบต่อไปก็เป็นการจลาจลการก่อการร้ายและเข้าสู่สงครามกลางเมือง นั่นหมายความว่าสถานการณ์โดยรวมขณะนี้ตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของพม่า แต่จะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพม่าได้หรือไม่ไม่มีทางเพราะเส้นทางระหว่าง เรื่องถนนหนทาง เรื่องการเดินทางโดยเรือเนี่ยการย้ายกำลังพลลำบากมันต้องจะอาศัยคนของเอเชีย นะครับที่จะตอนนี้ เขาก็ไปกดดันจีนสหรัฐอเมริกาไปกดดันจีนหวังว่าจีนจะมาเล่นงานพม่าแต่ตอนนี้จีนยังคงให้การสนับสนุนรัฐบาลของมินอองไลน์นะครับ ทำให้สถานการณ์โดยภาพรวมนั้นก็เป็นอย่างที่เห็นยังคงเป็น positive sum game สำหรับพม่านี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญ ที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช